มอบให้น้องบอส
เฮ้ยมาจริงไอ้เหี้ย กูบอกแล้วอย่าให้เปิดไพ่ตาย แฟนกูไพ่ตายจริง
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ แอดไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaling วันนี้อยู่รายการเปิดแพ็คอีกแล้วนะครับวันนี้เรามากับ ไอ ดี น้องชายน้อง love เหมือนเดิมนั่นก็คือน้องบอสนะแล้วก็หลายคนบอกว่าพี่มันมีคนหนึ่งคอมชอบคอมเมนต์นะเฮ้ยพี่ทำไมพี่ไม่เปิด ไอ ดี ตัวเองกูเปิดแล้วครับ ไอ ดี ตัวเองครับแค่ไม่ได้ลงครับเนี่ยฟานไดได้มาแล้วเนี่ยได้มาแล้วเนี่ยใช้อยู่นะครับ รีวิวแล้วด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้โชว์ ไอ ดี ตัวเองนะอันนี้เป็น ไอ ดี น้องผมนะส่งมาแบบมือทองมือทองให้ผมลั่นนะครับมีทองอยู่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ทองนะครับผมก็ถ้าสมมุติใครไม่มีทองไว้จัดนะครับก็อย่าลืมไปจัดนะครับ Junebiko ครับมีโปรโมชั่นมากมายให้เลือกสรรอย่าลืมเข้าไปจัดกันมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับการตามล่าฟานไดถ้าฟานไดออกนี่คือพอเลยไหมบอสหรือยังไงขอเธอถามน้องเขาก่อนนะฟานไดออกนี่คือพอเลยไหม หรือยังไงอยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรยังไง ฟานไดพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตอบคำถามนะคำถามต่างๆนะนะครับนะครับผมฟานไดออกคือพอเลยไหมพอเลยโอเคงั้นฟานไดสีดำไปเลย จบจบ ยี่สิบวอครับยี่สิบวอครับดูทีมนะครับมา รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งเลยว่ะเวลาเปิด ไอ ดี ไอ้บอสเนี่ยมันจะเหมาตลอดเลยเอ้ยไม่ใช่มันจะไม่เหมาเว้ยน้อง มา ราคา ชาลิง ลั่นให้เด็กมันดูแสงสีดำออกสองตัวป่ะใช่ครับเนี่ยน้องเดี๋ยวเปิดให้ดูว่าแสงสีดำมันออกกี่ตัว ลั่นให้เด็กมันเบิ่ง go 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 ไอ้ ไอ้ เสื้อแดงอยู่ เสื้อเสื้อแดงมาผิดลีก เสื้อแดงมาผิดลีกว่ะ มันไม่ใช่แล้ว เหลือสี่สี่สี่พันแปดร้อย สี่พันแปดร้อยมันหารหารเก้าได้เท่าไหร่วะ มันเปิดได้อีกห้าครั้ง เปิดได้อีกห้าครั้งกับอีกสามร้อยทองงั้นขอหยอดทีละร้อยทองก่อน หยอดทีละร้อยทองหนึ่งครั้งขอหนึ่งครั้งหยอดร้อยทองหนึ่งครั้งตามสูตร ร้อยทองหนึ่งครั้งตามสูตรโจนาธานทามาไป ทามาก่อน <laughs> ช่วยกันขอจอขอใจหน่อยใครที่เข้ามาใหม่ฝากติดตามด้วยนะครับใครที่ดูคลิปนี้ติดตามให้หน่อยนะติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อย ลั่น โอเคตามสูตรแล้วมีบอลลูนมาแล้ว อันนี้มีบอลลูนมาแล้วอันนี้ตามสูตรแล้ว บอลลูนมานี่รอบต่อไปจะเป็นแสงนะโอเคหลังเนี่ยตัวนี้หลังพรีเมียร์ลีกรอบต่อไปนี่จะเป็นรอบต่อไปจะเป็นฟานไดแล้วสวัสดีคุณคิงนะครับสวัสดีเสี่ยคิงนะครับสวัสดีครับ เสี่ยคิงสนใจมาให้ผมแบบโชว์ความมือทองมือทองไหมตามสูตรอีกแล้ว ตามสูตรนิ่งไว้นิ่งไว้ฉันเคยเติมเกมนี้มาก่อน ฉันจะลั่นเก้าร้อยทองแล้วฟานไดมา ให้เด็กมันดูน้อง เขาเรียกว่าเปิดให้เด็กมันดู เข้ามาแบบไม่ท่านตั้งตัว ไม่ให้มันตั้งตัวครับน้องชาย ลั่นให้เด็กมันดูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันนิ่งยังวะ เสื้อแดงอีกแล้วกูว่ากูต้องเปิดมาท่าไม้ตายแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย ข่าวจั๊วไม่มีไฮไลท์เลยมาขอเรียกท่าไม้ตายก่อนเธอ เธอ ขอเรียกโทรตามท่าไม้ตายก่อนเธอเธอ มาเปิดแพ็คให้หน่อย มา ผมเรียกท่าไม้ตายผมมาแล้ว เขาเรียกว่าไพ่ใบสุดท้าย ไพ่ใบสุดท้ายของผม นี่คือ ผมบอกเลยว่าคนมือทองมือทอง ลั่นให้เด็กมันดูเธอเก้าร้อยทอง นิ่งๆจริงๆแต่กูไม่อยู่ไม่สุขละ เก้า เก้าร้อยทองให้เด็กมันดูเธอ ขอแบบมีสูตรไหม
ไม่มีเก้าร้อยนะ
โอเค ให้เด็กมันดู
ทีมไม่มีสูตรอะ
ลั่นลั่นไป บอกว่ามอบให้แก่น้องบอสบอกด้วย
มอบให้น้องบอส
เฮ้ยมาจริงไอ้เหี้ย กูบอกแล้วอย่าให้เปิดไพ่ตาย แฟนกูไพ่ตายจริง แล้วฟานไดจบไงเฮ้ยไม่ใช่ดูเบนดีอาร์ตโอ้โห เฮ้ยเป็นไงแฟนพี่น้อง ไพ่ตายไหม ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไง เป็นไง มาทีไรมามีของทีตลอดเอาแฟนพี่มา stream ทีหลังแล้วดูมันพูดดูมันพูดกัน
ดูทีมให้ผมหน่อยยนครับชื่อโคอครุย
ดูมันพูดกัน ขอยืมแฟนพี่ได้ไหมครับโอ้โห มาละหนึ่งเฮ้ยแฟนพี่วันหลังรับเปิดป่ะโอ้จริงแฟนพี่แม่งเปิดดวงดีจังวะ เฮ้ย เกินไปคนดูที่ติดตามผมมานานจะรู้มากเลยนะว่าแฟนผมอะแม่งชอบเป็นไพ่ใบสุดท้ายที่ผมเอามาให้เปิดแล้วแม่งออกเลย เฮ้ย พอไหมหรือยังไงบอสพอไหมน้องเหลือเปิดได้อีกสามครั้งอะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยพี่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 ยังมั่นใจในตัวเองอยู่อ่ะบอสพี่เองมั่นใจในตัวพี่ปะ บอสมั่นใจในตัวพี่ปะอยากได้ฟอนไดอะ มันเป็นตัวแรกเลยนะเว้ยค่าพลังมันอ่ะโอ้โหไปต่อไปต่อเอาให้สุดนะ kaling มือเกลือดูมันพูดพี่กดของตัวเองมันดีครับแต่กดของคนดูมันอาจจะแบบว่า ของพี่เก้าร้อยทองแรกฟานไดออกน้องแต่ว่าพี่มากด ไอ ดี คนอื่นดวงมันอาจจะคาดเคลื่อนกันนิดนึง ขอขอเก้าร้อยทองทีเดียวแล้วก็จบเก้าร้อยทองนี้ทีเดียวพอแล้วก็จบนะโอเคปะเก้าร้อยทองทีเดียวจบเลยโอเคปะบอส เก้าร้อยทองทีเดียวจบใครเข้าใหม่ฝากติดตามหน่อยใครเข้ามาใหม่ฝากติดตามหน่อยเก้าร้อยทองทีเดียวจบมาเธอช่วยกดหน่อย ถ้าเธอกดออกอีกนี่คือปาฏิหาริย์เลยนะ คือโคตรสุดอ่ะขออีกทีนึงมือทองมือทอง
อีกรอบ อีกรอบหนึ่ง
ดองอาจจะหมดแล้วหรือเปล่าไม่รู้ให้แฟนพี่เปิดอีกทีนึงได้น้องชายถ้ามาอีกนี่คือสุดๆอ่ะ
อ่านะ
จัดไปบอกว่ามอบให้แก่น้องบอส
น้องบอสเอาไปเลยครับ
นี่น้องบอสเอาไปเลยครับ ถ้ามาอีกนี่เวอร์นะ โอเคโอเค โอเค มันไม่เวอร์แต่มันไม่มาเลยไอ้เชี่ยแต่มันควรเวอร์นะ โอ้โหดวงอาจจะหมด ดวงอาจจะหมดแล้วอยากเห็นรีวิวโคเบล ขาวจัด เฮ้ย
ในวันละรอบได้ไหม
เออมันได้วันละรอบน้องแต่มันมาบ่อยมันก็เกินไปเสียหมดจริงเสียหมดเลย ไปอีกหนึ่ง <laughs> ไปอีกหนึ่งเหรอเอาอีกหนึ่งใช่ไหมขอร้อยทองก่อนรอบแรก อ่ะไอพี่ขอกดร้อยทองแล้วแฟนพี่กดเก้าร้อยดีกว่า ไปอีกหนึ่งใช่ไหมขอร้อยทองก่อน อุ้ย อุ้ยอ๋อมันไม่มันไม่ได้มันต้องมีพูเนาะลืมไป Show Time มันต้องมีพู เฮ้ยมีแสงหลอกมีแสงเลิกนะ เฮ้ยตามสูตรตามสูตรแล้วมาตามสูตรแล้วแบบนี้ ไปเธอจัดไป มารวมพลังรวมพลังรวมพลังกันมือพี่กับมือแฟนเพื่อมึงเลยนะน้องบอสดูรวมพลัง
แล้ว แล้วถ้าไม่ได้คือเป็นเขาหรือเป็นเธอ
เธอผิดที่เธอคนเดียวโอเคป่ะทุกคนถ้าไม่ออกโทษแฟนพี่เพราะว่ามือพี่มันต้องทองแล้วรอบนี้โอเคป่ะมาลั่นให้เด็กมันดู
ฮะ
ลั่นให้เด็กมันดู
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ไป โอ้อุ้ยไฮไลท์มา ไอ้บอสเอาไงดี ไอ้บอสเอาไงดีวะน้อง มาตัวเดียวว่ะ แม่งมึงอาจจะมาอะไรตัวแต่ละตัวโอ้โห มาตัวเดียวกูน่าจะพอตั้งแต่แรกแล้วนักล่าไฮไลท์ เฮ้ยไอ้บอสโอ้โหฟานไดมันไม่มาว่ะ ฟานไดมันไม่มาว่ะตัวเปิดตาจริงจามาแล้วไง มันมาหมดเลยเนี่ย ไอ้บอสคิดไงเนี่ย คิดไงวะน้องมันมาตัวเดียวอ่ะเฮ้ยพอทันไหมเออคิดไงวะขังจริงคนนี้ไปให้หมดจัดไป ร้อยทองไปให้น้องมันดีใจไป ให้น้องมันดีใจเล่นๆไป ไป ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะรอบนี้รอบสุดท้าย มา มาจบจบไป ทีเดียวลั่นเอาให้สุด แล้วหยุดที่เติมใหม่ ลั่นให้เด็กมันดู โอ้โหไม่มีผู้ไม่มีอะไรเลยโอ้โห มันลึกจังวะ โคตรลึกอ่ะ มาตัวเดียวอ่ะบอส บอสมาตัวเดียวอ่ะใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้น้องบอสน้องเลิฟที่ไม่เคยท้อแท้กับพี่ชายคนนี้หน่อยขอบคุณครับ